One two three four.
ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วผมก็เลยคิดในการที่จะทำหมูย่างเขาดาวนะฮะก็ตอนทุกคนเขาดาวเนี่ยคุณก็จะหาอาหารมานั่งกินกันรอปีใหม่ใช่ไหมล่ะผมก็เลยได้สรรสร้างหนึ่งเมนูขึ้นมาเป็นเมนูคลาสสิกนั่นก็คือหมูย่างนั่นเอง ซึ่งสูตรผมก็จะขึ้นให้เลยนะครับบนจอก็สามารถเอาไปทำกันได้ส่วนหมูของผมเนี่ยจะเป็นหมูสามชั้น หนักไปทางเครื่องเทศส่วนใหญ่นะเป็น พริกไทยดำโหแซ่บเวอร์ ถ้าใครชอบก็น่าจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนนะฮะ จริงไม่ต้องปรุงอะไรมันมากเลยฮะก็แค่ใส่ใส่เข้าไปผมไม่ได้ตวงอะไรเลยนะผมก็เทๆเข้าไปนะฮะให้อัตราส่วนมันเท่ากับอ่าหมูนะฮะไม่ต้องเยอะมากมันจะเค็มตายนะฮะนั่นแหละ ก็ใส่พวกน้ำมันหอยใช่น้ำตาลนะฮะ แล้วก็คลุกได้เลยนะครับก็นี่ครับมันก็จะกลายเป็น ดำๆอย่างนี้ดำๆมันไม่ใช่หมูมันไหม้นะฮะไม่ได้อะไรขึ้นไม่ใช่ราขึ้นก็ มันคือพริกไทยดำนะฮะเยอะมากผมโคตรชอบถ้าใครชอบก็ใส่เยอะใครไม่ค่อยชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็เพื่อให้หมูเนี่ยซึมซาบ เครื่องหมักมากยิ่งขึ้นเราก็ต้องจิ้มมันเข้าไปนะฮะสามารถเลือกจะใช้เป็นมีดปลายแหลมได้นะฮะถ้าเกิดใครเอามีดที่เม่งทู่มาก็ไม่เข้านะฮะแล้วก็ส้อมครับผมแนะนำใช้ส้อมนะมันมันแทงเพลินดีฮะก็แทงแทงเข้าไปครับผมก็ให้มันไม่ต้องพุนมากอะให้แบบเป็นรูๆรับ เครื่องหมักเข้าไปแล้วก็จะซึมซาบได้มากขึ้นนะครับผม ก็ไม่ต้องหมักนานก็ได้ครับมาเป็นสูตรย่างเฉยๆก็อยากให้เห็นตอนผมติดเตาย่างมันนะครับก็
เรามี
ใช้ถ่านกับเตาอั้งโล่ก็ย่างนั่งชมนกชมไม้ชมดาวไปนะครับ
ชู่ เราใส่ คือเรามีทิชชู่
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา blower มาเป่าซึ่งมันก็จะติดเร็วหน่อย
ตัว น้ำมันแล้วก็ blower
นะครับ ก็จะมีด้วยไอ้
ก็ไปหาน้ำมัน
ทิชชู่ชุบน้ำมันน้ำมันพืชนะผมไม่มีแอลกอฮอล์ก็เลยใช้ทิชชู่ชุบน้ำมันพืชแทนนะฮะ
ลอง
ถึงเวลาเด็กเล่นไฟแล้วฮะจังหวะนี้เราเสียบปลั๊ก blower ของเรานะครับ แล้วก็เป่ามันเข้าไปเลยยัดเข้าไปนะฮะแต่ก็ดูไฟด้วยว่ามันไฟมันน้อยไฟมันกำลังติดอยู่หรือว่าไฟมันไหม้ถ่านไปแล้วนะฮะถ้าไหม้ถ่านก็เป่าได้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่เป็นภาพสุดท้ายนะฮะ ก่อนแบตผมจะหมดนะฮะ มันจะแบตหมดจริงๆแล้วรอบนี้ หมูย่างวันนี้ครับ อร่อยแน่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนที่เสร็จแล้ว ชาร์จไปก่อน